สวัสดีค่ะ แอนสามเหลี่ยมออโต้นะคะ วันนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษมากๆเลยนะสำหรับเดือนเมษาร้อนแรงขนาดนี้นะคะ วันนี้นะพาเก๋งนะคะปี สองพันสิบเก้า มาให้ชมนะ บอกเลยว่าโปรโมชั่นตอนนี้เด็ดมากๆ คันนี้นะร่วมโปรโมชั่นนะคะ ผ่อน สองพัน ตลอดทั้งปีนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยนะคะอ่าตัวนี้นะคะก็คือ Toyota Yaris a t i v หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะคะสำหรับคันนี้ ราคาค่าตัวของเขานะ ถ้ามาหน้าร้านนะ สี่เก้าเก้า นะคะ แต่นะคะใครที่ดู YouTube นี้อยู่นะคะ เดี๋ยวรอชมท้ายคลิปมาจัดเงินสดตัดโปรให้แบบคุ้มๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ารถคันนี้มีอะไรให้บ้างนะคะ นี่เลยนะคะ กระจังหน้าใหม่แบบนี้เลยนะคะ มีไฟตัดหมอก ตัวนี้เป็นตัว S Plus นะคะ ก็คือท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยสำหรับ Yaris a t i v คันนี้ ล้อแม็กด้านข้างนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นล้อแม็กจากโรงงานเลย ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ที่ด้านข้างกระจกแบบนี้นะคะ กระจกเป็นสีดำนะ แต่งมาสวยมากๆ แล้วคันนี้นะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันแล้วสวยแล้วนะคะ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะคะ ก็ออปชั่นครบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในว่าเขามีอะไรให้บ้างนะคะ มากันที่ภายในนะคะ นี่เลยนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตกแต่งภายในด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นโทนเดียวกันหมดเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น push start นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะท็อปสุดของเขาเนาะ push start พวงมาลัย multifunction มีจอ touch screen มาให้นะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เราก็ใช้โทรศัพท์เราเชื่อมต่อได้เลย ทุกวันนี้ก็คือรถนะคะ ต้องมีบลูทูธนะคะ เราสามารถฟังเพลงหรือว่าโทรออกรับสายนะคะจาก รถคันนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็เป็นปุ่มเครื่องคุมควบคุมเครื่องเสียงทั่วไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับแอร์นะคะ นี่เลย touch screen เหมือนกันนะคะอ่ะเป็นกดแบบนี้นะคะ จะไม่ใช่ touch screen เนาะเกียร์ออโต้นะคะขับง่ายขับคล่องนะคะ แล้วก็มี power outlet ให้หนึ่งช่องนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่เลย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านหลังของเขากันดีกว่านะคะ ว่าเขามีอะไรให้บ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกแบบทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็มีไฟตรงนี้นะคะ ส่วนด้านหลังของเขานะคะนี่เลยนะคะ ก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะคะสำหรับ Yaris a t i v นะคะ หรือว่าใครที่ชอบแฮชแบ็กเราก็มีเหมือนกันนะคะ สามารถทักเข้ามาขอรูปรถได้นะคะ เต็นท์เรามีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันนะคะ ส่วนด้านหลังท้ายนี่เลยนี่นะคะ ก็สเกิร์ตนะคะ แล้วก็สปอยเลอร์ใส่มาให้แล้วนะคะ มีเซ็นเซอร์นะคะสองจุดนะคะ คันนี้มีกล้องหลังมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังของเขากันนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ถือว่ากว้างมากๆนะสำหรับรถซีดานสี่ประตูทั่วไปแบบนี้นะคะ สามารถจุของได้เยอะนะคะ อ่ะและเราก็จะไปดูรอบคันและฟังโปรโมชั่นกันอีกรอบนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ Toyota Yaris a t i v ตัว S Plus เครื่อง หนึ่งจุดสอง ท็อปสุดคันนี้สวยๆ แบบนี้นะคะ ราคาเงินสดตัดโปรของเขานะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถูกลงจากป้ายแดงถึง สองแสน เลยนะ ออกใหม่ก็ ห้าแสน กว่าบาทนะคะอ่าไม่ใช่นะคะ ออกใหม่นะ หกแสน กว่าบาทนะสำหรับคันนี้ตัวท็อปด้วยนะ S Plus นะคะ วันนี้ถูกลงมากกว่า สองแสน ราคาเงินสดตัดโปรของเรายังไม่รวมแวตและค่าดำเนินการนะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นอกจากนั้นยังไม่พอใครที่สนใจซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ ผ่อน สองพัน นะคะ ตลอดปีนี้ไปเลยนะคะ ปีหน้าค่อยเริ่มผ่อนงวดปกตินะ งวดปกติคันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อแอนได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า แปด หนึ่ง หก เจ็ด หก แอนสามเหลี่ยมออโต้นะคะ วันนี้ฝากไว้อีกหนึ่งสโลแกนนะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการเซ็นเอกสารแล้วก็ส่งรถถึงที่นะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ สามเหลี่ยมออโต้รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้ม อย่าลืมนะคะ เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่า เลือกสามเหลี่ยมออโต้ สวัสดีค่ะ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ